มันเดี๋ยวมันไม่หอมพริกแห้ง ให้มันหอมพริกแห้งนิดนึง ของเพื่อนนะเอาเผ็ดพอดีพอใช่ไหม
ส้มตำปลาร้าต่อนอื้อหือ
<laughs>
นี่ทำเองเหรอครับ
เอ่อปรุงใหม่ค่ะปรุงใหม่เอามาปรุงใหม่
ปรุงใหม่เหรอ
ซื้อเขา
อืม
เอามาปรุงใหม่
น่ากินมากร้านนี้
เดินทั่วตลาดหรือยัง
เดินแล้ว
เดิน
มัน ตลาดไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ
อืม สี่สิบนะคะเจ๊
ตลาดราตรีนะ
ใช่ค่ะตลาดราตรีมีทุกวัน
ราตรีนี่มีทุกวันเลย
ใช่ค่ะมีทุกวันนะคะ
ตลาดแรง
ตลาดเย็นจะเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นตลาดเย็น
จนถึงสองทุ่มครึ่ง
อ๋อสองครึ่งเองเนาะ
สองทุ่มครึ่งสามทุ่มค่ะใช่ใช่
คนเดินเร็วเนาะ อืม นี่อันนี้ตำอะไรเอ่ย
คนเดินเร็ว อันนี้ตำป่านะคะ
ตำป่าอีกแล้ว
ตำอะไรจ้าสาวๆสั่งนะคะ
ตำป่านี่ห้าสิบเหรอ
สี่สิบค่ะพี่
อ๋อสี่สิบบาทเอง
ใช่ค่ะ
ตำป่าสี่สิบบาท
ค่ะ
ตำป่ากับตำมั่วแบบเดียวกันไหม
ไม่ค่ะตำมัวจะใส่ส้มผักนะคะ
อ๋อตำมั่วใส่ส้มผัก
จ้าเอาเผ็ด เอาเผ็ดไหม เผ็ดเนาะจ้าจ้า
มีสูตรพริกสดพริกแห้งนะฮะ นี่มะละกอสับ
สับเองนะไม่ไม่ขูดนะคะ
มะละกอสับอย่างดีเลยอ่าไม่ขูดสับเอา
เอ่อ ตำลาวเผ็ดไหมเอ่ยพี่เผ็ดนะคะจ้าขอบคุณค่ะ
ตำราวตำราว
เผ็ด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 เลย
โอ้มาดูที่เผ็ดๆเลยเป็นยังไง โอ้โห
เผ็ดมาก ตำลาวเผ็ดเผ็ด
ครับ มีชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านมาตำค่ะ ดูเมนู
ร้าน ร้านมาตำ
ใช่
ร้านมาตำ มุกดาหาร
ตลาดราตรีนะคะ
ตลาดราตรี โอ้เผ็ดจริงๆด้วยนี่
เผ็ดมากค่ะ เผ็ดเลยแหละ
โอ้โห
อย่างเดียวเหรอจ๊ะ เพิ่มอะไรอีกไหมจ๊ะ ตำลาวอย่างเดียวเนาะ
ปาดพริก <laughs>
ไข่เหรอคะ ไข่ไข่หน่อยนะคะพี่เป็น
โอ้โหแม่เจ้า
เผ็ดจริงๆ
แล้ว ตอนนี้เอาอันนี้ออก
อ่ะ
โอ้โห
ได้ไหม
เผ็ดจริงๆยืนอยู่นี่ยังเผ็ดแทนเลย กินไหวเหรอ <laughs>
เขากินเผ็ดเนาะ
ชอบกินเผ็ด
แม่
ๆโอ้ทำไมเผ็ดไม่แซ่บ
ชอบกินเผ็ด
โอ้โห แดง นี่ผมชอบปลาร้านี่แหละเนี่ย
ผมชอบตอนมัน
อื
<laughs> แกประทับใจตอนนะเนี่ย
ม ปลาร้าต่อนปลาร้าต่อน
เอาอะไรเพิ่มจ้าคุณนาย เลย เอารวมกันได้ไหม ได้ไข่ข้าวนะมีขีดเม็ดสีน้ำเงินนะ
ร้านมาตำนะนี่นี่นี่ร้านมาตำ
ไข่ลูกไม่มีขีดจ้ะไข่เจียวก็ห้าบาท
ตำปูนาตำลาวตำซั่ว
รวมกันเลย
ตำน้ำปลาร้าตำปูปลาร้าตำแตง ตำข้าวโพดไข่เค็มนะมาหมดเลยนะฮะ นี่ ไข่ลังลัง ไข่ทรงเครื่องนะ เยอะมาก นี่มะละกอ
ตำใส่ไหม โอเค
อันนี้ตำอะไรครับ
ตำป่าเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าใส่แคบหมูด้วย
อืม
สิบห้าบาทค่ะเต้นมาใส่ถุงให้แม่หน่อยครับลูกขอบคุณแพ็คนึงจ้ะ สิบบาทเหรอยังไม่ได้กรอกเลยคุณนายแป๊บนึง จะเพิ่มเข้าไปบ่มันจะไม่อืด เออต้องแยกสิ เดี๋ยวไม่ใส่ไม่ใส่ กลัวแต่หลงใส่ตอนให้เนาะ
อืม
ใส่ทุกอย่างแป๊บนึงจ้ะแป๊บนึง อันนี้ใส่แค่หมูด้วยนะคะ ใช่ชิมไหม ชิมอยู่บ่ ฮะ ของพี่เอาเอาใครบอกคะน่ะเอาใครเนาะ อันไหนสิบบาทพัดมีนะสิบบาทจ้ะ ได้ค่ะพัดมีอย่างเดียวลูกสามถุงจ้ะ
แม่ค้าขยันพูดเพราะนะฮะนี่ เพื่อลูกค้าเก่งนะฮะ
พัดมีสามถุง ของเพื่อนเอาเขาปุ้นแยกอีกสิบบาทใช่ไหม ใช่กับอะไรอีกพอยังแค่นั้นขายเท่าไหร่ ขายยี่สิบเนาะ มี มีมีมี ถาดโฟมกับส้อมมีให้ เอาเลยเนาะ สวัสดีค่ะ
ตำลาวกุ้งสดค่ะไม่เผ็ดเอาแซ่บแซ่บ
เออ โอเคพี่เป็นเอากุ้งสดให้แม่ด้วยลูก ได้ได้ได้ค่ะ ไม่เผ็ดเปรี้ยวๆเนาะ คุณแม่ง่วงนอน ได้ค่ะได้เดี๋ยวตำไว้ให้เลยจ้ะ yes yes ได้ค่ะได้ค่ะ ของคนสวยเพิ่มอะไรอีกไหมคะ อย่างเดียวใช่ไหม ซ่อมกี่อัน ซ่อมสองโฟมอันหนึ่งเนาะ สี่สิบบาทจ้ะ ต่อไปตำกุ้งสดนะจ๊ะ อันนั้นสิบห้าค่ะ เอาด้วยเลยเนาะ มามามา ตังแค่ มาพี่ พี่ว่างใส่กระไดว่างโหลด ว่างโหลดค่ะว่างโหลด อันนี้จะเป็นตำกุ้งสดเปรี้ยวๆนะคะ
อืม น่ากินครับ
กุ้งไซส์ใสนะวันนี้นะ คือดีค่ะคุณนาย เลือกเลยนะจ๊ะเลือกเลย ไม่กินเหรอ กินอย่างอื่นไหม คุณเนาะ จะอะไรอีกคะพอยัง แค่หมูไม่เอาเหรอลูก หกสิบเป็นเจ็ดสิบห้าจ้า
น่ากินมากครับร้านนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ ส้มตำยั่วๆกันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ได้ถุงยัง อันอันไหนไข่ข้าว ไข่ข้าวขีดไงสีน้ำเงินค่ะเหมือนเดิม ไข่ลูกไม่มีขีดจ้ะ พอแล้วบอก จ้า ได้ค่ะ เจ๊วันนี้เอาเผ็ดไหม เผ็ด ได้ค่ะได้ค่ะวัยรุ่นสั่งใช่ไหมคะ จ้ะของเพื่อนมีนอันนี้เนาะหกสิบ